ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หญิงสาวที่มีพิษร้าย ตอนที่สี่ น้องเยียน เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ลมเย็นเกินไปสำหรับเจ้างั้นหรือ หนิงซินถามด้วยรอยยิ้ม ขณะที่มองยี่เหยียนผู้มีสีหน้าซีดขาว รอยยิ้มของนางยังคงอ่อนโยนและอ่อนหวานเช่นเดิม ยี่เหยียนเมื่อตั้งสติได้ก็รีบพูดว่า ครับ มันออกจะเย็นเล็กน้อย นี่เขาต้องคิดไปเองแน่ๆ ศิษย์พี่หนิงเป็นหญิงสาวผู้สมบูรณ์แบบ นางจะมีความคิดชั่วร้ายเช่นนั้นได้อย่างไรกัน หนิงซินก็เพียงแค่ยิ้มและไม่พูดอะไรออกมาอีก ที่ด้านหนึ่ง ศิษย์หลายคนกำลังเก็บกวาดลานต่อสู้ ผู้เยาว์อีกคนก็วิ่งเข้ามาหาศิษย์ตัวสูงที่เท้ายังเหยียบอยู่บนหัวของสัตว์อสูรขนาดใหญ่แล้วตะโกนว่า ศิษย์พี่ลู่ ศิษย์พี่ลู่ ลู่เว่ยเจียก็หันหน้ามา ใบหน้างดงามของเขาแฝงความเย่อหยิ่งจองหอง เขากระโดดลงจากสัตว์อสูรด้วยท่าทางสง่างาม และโยนหินวิญญาณเปื้อนเลือดที่เขาขุดออกมาให้ศิษย์อีกคนที่ยืนอยู่ด้านข้าง มีอะไร ลู่เว่ยเจียถามขณะเช็ดเลือดออกจากมือ ผู้เยาว์คนนั้นมีภูตประจำตัวประเภทอาวุธ ซึ่งภูตของเขาสามารถแปลงร่างเป็นรองเท้าหุ้มข้อได้ ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มความเร็วและความสามารถในการกระโดดให้แก่เขาเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงได้รับหน้าที่ให้ค้นหาตำแหน่งของสัตว์อสูร ในตอนที่เขากำลังค้นหาเป้าหมายต่อไปของพวกเขาในป่าลึก เขาก็ได้เห็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่อลังการ เขาเห็นด้วยตาของตนเองเลยว่า กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งได้ฆ่าสัตว์อสูรระดับสูง พลังและความสามารถที่น่าประทับใจของคนพวกนั้น เป็นอาหารชั้นเลิศของพวกเขาจริงๆ ผู้เยาว์คนนั้นก็ตอบอย่างเร่งรีบว่า ข้าเห็นการต่อสู้ที่มีการฆ่าสัตว์อสูรระดับสูงได้ ฮะ ฆ่าสัตว์อสูรระดับสูงได้งั้นหรือ หนิงซินเองก็เดินมาอย่างช้าๆ หลังจากที่ได้ยินข่าวที่น่าสนใจเข้า ลู่เว่ยเจียหันมามองหนิงซิน และเมื่อสายตาของเขาเห็นร่างที่งดงามอ่อนช้อยของนาง ความเย่อหยิ่งจองหองในสายตาคู่นั้นก็จางหายไป แทนที่ด้วยความชื่นชม ใช่ขอรับ คนพวกนั้นฆ่าสัตว์อสูรระดับสูงได้จริงๆ ผู้เยาว์ที่นำข่าวมาบอกพวกเขา และพยักหน้าอย่างตื่นเต้น ลู่เว่ยเจียก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่ง่ายเลยที่จะจัดการกับสัตว์อสูรระดับสูง ในฐานะที่เป็นอันดับสองของศึกประลองวิญญาณของสำนักศึกษาเฟิงหัว ความสามารถและพลังของเขาด้อยกว่าคนเพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วกระทั่งกลุ่มที่เขาเป็นผู้นำก็ได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดเหนือกลุ่มอื่นๆในสำนักศึกษาเฟิงหัวแห่งนี้ ซึ่งพวกเขาก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะสามารถจัดการกับสัตว์อสูรระดับสูงได้สำเร็จ เพราะสัตว์อสูรระดับสูงนั้นไม่เพียงแต่มีพลังหรือความแข็งแกร่งมากกว่าสัตว์อสูรระดับกลางเป็นอย่างมากเท่านั้น แต่พวกมันยังมีความฉลาด รู้จักวางแผนต่อสู้ กระทั่งหลบหนีก็ยังได้ ในการเอาชนะสัตว์อสูรระดับกลาง เพียงใช้พลังความแข็งแกร่งและการประสานงานกันอย่างดีเท่านั้น แต่สำหรับการจัดการกับสัตว์อสูรระดับสูงนั้น ต้องใช้อะไรที่แตกต่างและมากกว่านั้นเป็นอย่างมากเลย จนบัดนี้ก็ยังไม่มีกลุ่มไหนในประวัติศาสตร์งานล่าวิญญาณของสำนักศึกษาเฟิงหัว ที่สามารถล่าสัตว์อสูรระดับสูงลงได้สำเร็จ แล้วคนพวกนั้นเป็นคนพวกไหน ลู่เว่ยเจียรีบถาม ข้าเข้าไปสอบถามพวกเขาหลังจากพวกเขาจัดการล้มสัตว์อสูรลงได้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่รู้จักสำนักศึกษาเฟิงหัวของพวกเรา คนพวกนั้นมีประมาณยี่สิบคน พวกเขาบอกว่าพวกเขาเป็นคณะเดินทางค้นหาสมุนไพร แต่พวกเขาไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ในส่วนลึกของป่าประลองวิญญาณ และหลงทางอยู่เล็กน้อย พวกเขาถามข้าว่าข้ารู้จักพื้นที่แถบนี้ดีหรือไม่ ผู้เยาว์เล่าทุกสิ่งที่คนพวกนั้นพูดโดยเร็ว คิ้วที่ขมวดของลู่เว่ยเจียก็คลายออกในที่สุด หลังจากได้ยินคำพูดของผู้เยาว์คนนั้น ตราบใดที่คนพวกนั้นไม่ได้มาจากสำนักศึกษาเฟิงหัว เขาก็ไม่ต้องกังวลอะไร แต่ถ้ามีกลุ่มจากสำนักศึกษาเฟิงหัวที่สามารถจัดการกับสัตว์อสูรระดับสูงลงได้ นั่นจะต้องเป็นปัญหาใหญ่ต่อเขาแน่ๆ เพราะลู่เว่ยเจียนั้นตั้งเป้าจะเป็นที่หนึ่งในงานล่าวิญญาณครั้งนี้ โอ้ งั้นหรือ หนิงซินก็พูดขึ้น เมื่อผู้เยาว์คนนั้นเล่าจบ ความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของนางทันทียอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นักฉวยโอกาส ตอนที่หนึ่งน้องซิน เจ้าคิดอะไรออกหรือ ลู่เว่ยเจียถาม หนิงซินก็ยิ้มหวานแล้วตอบว่า ศิษย์พี่ลู่มีเป้าหมายจะเป็นที่หนึ่งในงานล่าวิญญาณครั้งนี้ไม่ใช่หรือ ถ้าเราล่าสัตว์อสูรระดับสูงได้สักตัวสองตัว แล้วเอาหินวิญญาณมาจากพวกมัน ศิษย์พี่จะไม่ใช่แค่ที่หนึ่งในงานล่าวิญญาณปีนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ฆ่าสัตว์อสูรระดับสูงได้สำเร็จในงานล่าวิญญาณของสำนักศึกษาเฟิงหัวอีกด้วย ดวงตาของลู่เว่ยเจียก็ส่องประกาย ไม่มีคนดีๆที่ไหนปฏิเสธคำแนะนำที่ยั่วใจเช่นนี้ได้หรอก แต่ว่าข้ายังไม่มีความสามารถจัดการสัตว์อสูรระดับสูงได้นะสิ ลู่เว่ยเจียจำต้องยอมรับว่าต่อหน้าสัตว์อสูรระดับสูงนั้น เขาทำอะไรไม่ได้เลย หนิงซินก็ยิ้มให้อย่างมีเสน่ห์ เราไม่ต้องให้ศิษย์พี่ลู่ลงมือเองหรอก คนพวกนั้นไม่ได้มาหาเราเพื่อเสนอความช่วยเหลือหรอกหรอ ลู่เว่ยเจียถึงกับสับสน เจ้าหมายความว่า หนิงซินก็หันไปมองผู้เยาว์ที่นำข่าวมาบอกพวกเขา แล้วส่งยิ้มหวานให้ ไปบอกพวกนั้นว่าเรามีแผนที่ที่ครอบคลุมป่าประลองวิญญาณส่วนใหญ่ ถ้าพวกเขาฆ่าสัตว์อสูรระดับสูงให้เราสักสองสามตัว เราสามารถนำทางพวกเขาไปที่ไหนในป่าก็ได้ที่พวกเขาต้องการ ผู้เยาว์คนนั้นก็พลันตกตะลึงจนยืนแข็งทื่ออยู่กับที่ เขามองหนิงซินแล้วหันไปมองลู่เว่ยเจียด้วยความตกใจ ลู่เว่ยเจียตัดสินใจไม่ถูก กลุ่มของเขากล้าเสี่ยงเข้ามาในส่วนใจกลางของป่าประลองวิญญาณครั้งนี้ ก็เพราะหนิงซินถือแผนที่คร่าวๆของป่าประลองวิญญาณเอาไว้ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ใหญ่กว่าที่ได้รับมาจากสำนักศึกษาเฟิงหัวเอามากๆ และจุดหลักๆของป่าประลองวิญญาณก็ถูกทำเครื่องหมายไว้แล้ว ดูเหมือนว่าหนิงซินตั้งใจจะใช้แผนที่เพื่อขอความช่วยเหลือจากคนพวกนั้น เป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อให้พวกเขาได้สัตว์อสูรระดับสูงมาอย่างง่ายดาย รีบไปเร็วเข้า มัวรออะไรอยู่ หนิงซินคะยั้นคะยออย่างอ่อนโยน ผู้เยาว์คนนั้นก็หันหลังออกวิ่งไปในทันที เพื่อไปเจรจากับคนกลุ่มนั้น หลังจากที่ผู้เยาว์คนนั้นจากไป ลู่เว่ยเจียก็ตัดสินใจได้ว่าคำแนะนำของหนิงซินนั้นชาญฉลาดยิ่งนัก จึงชมเชยนางไปมากมาย ทำให้หนิงซินหัวเราะออกมาด้วยความเขินอาย ส่วนยี่เหยียนนั้นตรงกันข้าม เขากำหมัดแน่นอย่างเงียบๆ ขณะที่จ้องมองด้านหลังของลู่เว่ยเจียอย่างดุร้าย ผ่านไปไม่นาน ผู้เยาว์คนนั้นก็วิ่งกลับมาอีกครั้งโดยมีชายสิบคนตามหลังเขามาด้วย ชายทั้งสิบคนนั้นสวมผ้าคลุม เมื่อมองพวกเขาจากที่ไกลๆ จะไม่สามารถเห็นใบหน้าของพวกเขาได้เลย แต่ด้วยการมองเพียงแค่รูปร่างของพวกเขา เจ็ดคนในหมู่พวกเขาดูตัวใหญ่และแข็งแกร่งมากๆ เปรียบเทียบกับศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวแล้ว คนพวกนั้นดูสูงตระหง่านราวกับภูเขา ศิษย์พี่ลู่ ศิษย์พี่หนิง นี่คือสหายที่ต้องการใช้แผนที่ของพวกเราขอรับ ผู้เยาว์รีบแนะนำพวกเขา หัวหน้าของคนพวกนั้นก็เอาผ้าคลุมออก ร่างสูงใหญ่ของเขาทำให้พวกเขาหายใจไม่ออกเลยทีเดียว แสงอาทิตย์ส่องกระทบใบหน้าแข็งแกร่งกำยำดูดีนั้น ไม่เหมือนกับผู้เยาว์ที่บอบบางน่ารัก ใบหน้านั้นแข็งแกร่งอย่างชายชาตรี ความหล่อเหลาที่เจือด้วยเสน่ห์ของผู้ใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนสังเกตเห็นเขามากที่สุดก็คือ ดวงตาอันแหลมคมราวกับมีด ที่ทำให้ผู้คนต้องตื่นตัวเป็นอย่างมากเมื่อถูกจ้องมอง ชายคนนั้นเพียงแค่ยืนอยู่นิ่งๆโดยไม่ขยับเขยื้อน แต่กลับส่งรังสีกดดันได้อย่างมากมาย ลู่เว่ยเจียที่ยืนอยู่อย่างยโสเย่อหยิ่ง ทันใดนั้นก็พบว่าความถือดีของเขาได้หายไป ไหล่ของเขาห่อลงเมื่ออยู่ต่อหน้าชายคนนี้ ข้าเป็นเพียงผู้คุ้มกันต่ำต้อยของคณะเดินทางนี้ เจ้าเรียกข้าว่าผู้คุ้มกันหลงก็ได้ ชายผู้หล่อเหลาพูดด้วยสีหน้าปราศจากความรู้สึก พลางมองพวกผู้เยาว์ตรงหน้าของเขา สายตาของลู่เว่ยเจียตรึงแน่นอยู่ที่ชายคนนั้นอยู่ครู่หนึ่ง และพลันได้สติคืนมา เขารีบปิดบังความเกรงกลัวของเขาที่มีต่อผู้คุ้มกันหลง และพยายามฝืนท่าทางปกติ แล้วก็พูดว่า ลู่เว่ยเจียจากสำนักศึกษาเฟิงหัว สาขาอาวุธวิญญาณ และนี่ก็คือหนิงซิน